นี้เนี่ยผมเนี่ยช่วงโควิดเนี่ยผม
จิลิดจิลิด
มากๆเพราะช่วงโควิดเนี่ย
ไอ้ดำ
โปรโมชั่นเขาโหดมาก
จิลิดไอ้ดำ
โปรดีมาก เนื้อ
ไอ้ดำจิลิด
คือเขาใช้ชื่อ
แอะ
Delivery Buffet สู่บ้าน
เฮ้ย ถูอีกแล้ว
คุณดีมากเลยเนาะเพราะว่าจำ
เป็นอะไรกันเนี่ย
ไม่ถึง 1,000 บาท แต่คุณได้เนื้อ
ดูสิ
ใช่เยอะมากแล้วก็
ขึงขัง ไปไหนแล้ว
ซุปน้ำซอสอะไรมาให้แบบ
จ๊ะเอ๋
จำได้ว่าแบ่งกินสองมื้ออะสองคนนะ
จ๊ะเอ๋
บ้านผมเรียกโปรโมชั่นนั้นว่า
จ๊ะเอ๋ เออเฮอ ดำมองไม่เห็นเลยดำ
งานเอ็มมาพูด
ไอ้จิลิดเด็กตัวดำ อันนี้
ออสเตรเลียตัวนี้
อันนี้
พอแล้วคุณภาพคือดี
อันนี้
จบเลย
อย่าปีนกันนะ ทำไมชอบปีนโกงไม่เอา
แล้วให้กินตัว
แข่งกันปีนเดี๋ยวจะโดนนะ
ตัวล่างสุดนะผมจะเชียร์ให้คุณ
ยัง
กลางๆถามว่าเพราะอะไร เพราะว่า
ไอ้ดำเนี่ย
พวกปลาดิบซูชิข้าวปั้น อิชิอาเกะหรือของทอด
ไอ้จิลิด
เทมปุระ
ไอ้จิลิด
ให้คุณกินแบบ
ไอ้จิลิด
all you can eat ได้ด้วย
กินอะไร
แป๊บหนึ่งผมว่าเป็นจุดเด่นที่นี่เลยแหละที่มันแบบมันมี
เอ๊ะ เอ๊ะ
มีพวกของ อื่นให้กินด้วย
อะไรวะเนี่ย
ที่แบบมันถึงพอดีเพราะเนื้อมันมีรสอื่นรบกวนจริงๆ
ไอ้ดำเอ้ยไอ้ดำ
ผมกินร้านนี้ปีแรกๆเลย
ไม่บูลลี่หนู
เนื้อออสเตรเลีย
เดี๋ยวคว่ำใส่หัวไอ้ห่านี่
คุณรู้คุณ
ถ้าคุณสังเกตวิธีการกินเนื้อของเพื่อนผมเนี่ยคนที่เขาจะกิน
แม่บูลลี่หนูว่าหนูดำ
medium well จริงๆ
ใช่ไหม
ของพวกเราจะแกว่งๆหน่อย
ไอ้จิลิด
แกว่งๆขึ้น
นี่ขนเขี้ยวมันวะ
ที่ลอยลอยอยู่ก็แบบกินได้
เฮ้ยไม่ดูถ้าพี่จุดเลย
คุณโมสุกแล้ว
เรียบร้อยจังเลยนะ
ไม่มีคุณไม่ต้องเผื่อ
เธอนี่มันเรียบร้อยจริงๆเลยนะ
โอเคแล้วผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่ง
นางจิลิด
สุกจริงๆเนาะ
ไม่รู้เหมือนกันเออแต่ว่ามันก็ใช้ medium well
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออก ออก ออกมาเลยนะจิลิดมายัง มายัง มายัง โอ้โห นี่นะ ดื้อ ดื้อไม่เหมือนคนอื่นเขาเนี่ยไม่อยากให้ออกอะนะเป็นอย่างเงี้ย
กรอบตรงกลางตรงกลางที่มี
ขอนเขี้ยว ไอ้จิลิดเนี่ย
ก็เลยอาจจะชอบ
ไอ้เด็กดำ
บอกได้เลยว่าผม
ไอ้หมูดำ
แต่ถ้าต้มมันผมชอบเหมือนว่า
เนี่ยถึงไม่ได้ออกเนี่ยกัดแต่กระดาษเนี่ย กัดแต่วอลเปเปอร์ กินแต่วอลเปเปอร์กินไปทั่วนะเราอะถึงไม่ได้ออกจากกรงอะเราอะ
เป็นเกี๊ยว
เออไอ้ดื้อ
เป็นวากามิ
เอ้ย bye bye ยัง bye bye โอ้ยแม่รักจิลินเหมือนเดิมนะลูกนะ โอ้แม่ดุไปงั้นนะลูก
คือจะเหมือนแบบ
ดุไปอย่างนั้นนะครับ
ขอพูดถึงหมูหน่อยละกัน
รักเหมือนกันนะ รักเหมือนพี่จุดนะลูก รักเข้ากันนะครับ
ไปปลาย
แม่ไม่ปล่อยบอกว่าหนูดื้อรู้ไหมเนี่ย
แต่ว่าตัว
เฮ้ย
ที่เอามาเสิร์ฟตรงเนี้ยบอกเลยว่า
ขัดขนไม่หล่อเลยนี่
เพราะว่า
ขัดขน
ผมว่ารสชาติของตัวเนื้อหมูตัวเนี้ยเวลาทาน ฝั่งเนื้อแดงจะมีความนุ่มกว่า
คิ้ว
ถ้าเกิดใครชอบทานหมู
คิ้วดูคิ้วเบ้อเร่อเลย
ลุยหมูเลยพยายามมาลอง
คิ้วพี่จิตลิศ
ผมว่าหมูเขา
ผัดขน
สไลด์บาง
กระต่ายมีคิ้ว กระต่ายมีคิ้ว เต้นกล้องไม่เป็นเหมือนพี่จุดเลยเว้ย โอ้ยเรียบร้อยจังเลย ไม่น่าเป็นตัวผู้นะเรา
จะบอกว่าสายหมู